สวัสดีค่ะเภสัชกรมดน้อยค่ะ 6 ข้อดีของแคลเซียมแอลทรีโอเนตที่เราควรรู้ 1. ดูดซึมได้ดี ไม่ทำให้เกิดการตกค้างในร่างกาย 2. ไม่ทำให้ท้องผูก ท้องอืดท้องเฟ้อ เพราะการดูดซึมได้หมดไม่เหลือตกค้าง 3. ให้ปริมาณแคลเซียมอิสระที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้มากกว่าแคลเซียมชนิดอื่นๆ 4. เป็นแคลเซียมชนิดเดียวที่มีคุณสมบัติพิเศษทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่กระดูก เอ็น และข้อต่อได้ เพราะให้สาร แอลทรีโอเนตออกมา สารนี้เป็น Active Metabolite ของวิตามินซี จะช่วยในการดูดซึมวิตามินซี ทำให้การทำงานของวิตามินซีมีประสิทธิภาพ ส่งผลทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนในร่างกาย ที่กระดูก เอ็น และข้อต่อ ดังนั้นการสร้างคอลลาเจนที่ข้อต่อ นั่นก็คือการไปช่วยของอาการของข้อเสื่อมต่างๆ ค่ะ ไปซ่อมแซมกระดูกอ่อนที่ข้อต่อที่สึกกร่อนจากอาการข้อเสื่อมด้วย และเมื่อกระดูกอ่อนที่ข้อต่อได้รับการซ่อมแซม ผลเป็นยังไงคะ สร้างน้ำเลี้ยงไขข้อออกมา ข้อติดขัดลดลง การเสียดสีลดลงค่ะ 5. ได้ประโยชน์ทั้งการบำรุงกระดูกและข้อต่อในร่างกาย ในขณะที่แคลเซียมทั่วไปบำรุงได้แค่กระดูกแข็ง กระดูกแข็งอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระดูกแขน กระดูกขา ส่วนที่เราจับได้ว่าแข็งทั้งหมดในร่างกายค่ะ 6. ไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย และถ้าได้มาจากข้าวโพดธรรมชาติประเภท non-GMO ด้วย ก็ยิ่งดีทานได้สบายใจ non-GMO คืออะไรนะคะ ก็คืออาหารที่ทำขึ้นโดยไม่มีการดัดแปลงพันธุกรรม ข้อดีคือหมดกังวลเรื่องการแพ้ การปนเปื้อนสารพิษ คุณค่าทางโภชนาการ ภาวะดื้อยาและความเสี่ยงต่อมะเร็งค่ะ ทำไมถึงสรุปได้ว่าแคลเซียมแอลทรีโอเนตไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายนะคะ เพราะคุณสมบัติการดูดซึมได้ดี ไม่ตกค้าง และ reference จากหน่วยงานวิจัยการประเมินความเสี่ยงความปลอดภัยของอาหาร European Food Safety ได้ระบุว่าแคลเซียมแอลทรีโอเนตเนี่ยนอกจากจะให้แคลเซียมที่ร่างกายต้องการแล้วนะคะ ยังให้สารแอลทรีโอเนตออกมา ซึ่งแอลทรีโอเนตเนี่ยถือว่าเป็น endogenous compound ค่ะ คือเป็นสารที่อยู่ในร่างกายอยู่แล้ว ไม่ใช่สารก่อมะเร็ง หรือส่งผลต่อยีน พันธุกรรมให้ผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ ค่ะ เราจะเห็นข้อดีของแคลเซียมแอลทรีโอเนตที่เยอะมากๆไปแล้วค่ะ และถ้าใครไปถามในโรงพยาบาลยังไม่มีนะคะ หาซื้อได้ยากกว่าแคลเซียมทั่วไป เนื่องจากต้นทุนการผลิตแคลเซียมชนิดนี้สูงกว่าแคลเซียมทั่วไปค่ะ และโดยเฉพาะถ้ามาจากแหล่งข้าวโพด non GMO ด้วย แคลเซียมทั่วไปผลิตได้ง่ายมาก ได้จากหินปูน แต่ประสิทธิภาพให้แคลเซียมน้อย และก็ย่อมมีผลข้างเคียงอื่นๆตามคุณสมบัติของเขาด้วยค่ะ แต่แคลเซียมแอลทรีโอเนตจากข้าวโพด non GMO ผลิตยากกว่า ให้แคลเซียมสูง ไม่มีผลข้างเคียง ถ้าราคาเนี่ยจำหน่ายย่อมสูงกว่าแคลเซียมทั่วไปค่ะ แต่ให้ benefit ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย รวมไปถึงความปลอดภัยที่มากกว่าอย่างแน่นอนนะคะ